สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องสวัสดี Channel นะครับผม ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับประมาณห้าโมงครึ่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ก็ มื้อนี้กำลังเฮ็ดอันนี้นะครับ แนวขังอันนี้นะครับเป็นแนวขังปลานะครับ ปลานี่ก็เป็นหนอง เลี้ยงปลานะครับอันนี้สีดำนาครับเลยเฮ็ดขังไว้ สีดำนาซะก่อน ปีนี้ ก็สิเอาน้ำนี่แหละครับจากโซลาร์เซลล์นะครับพุ่น น้ำตัวนี้ก็มาจากโซลาร์เซลล์ครับ เรื่องก็จะแม่เพิ่นกำลังปลูกอันนี้นะครับ นะครับ ก็ปลูกพวกบักทั่วข้าวโพดนะครับ เนี่ย ปลาก็ใหญ่แน่ละล่ะให้พี่น้องพุ่น เบิ่งกันแน่ นะครับ ตามที่เห็นนะครับผม ก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เฮ็ดคลิปลง ครับ นี่ครับมันก็ นี่นะครับ นี่ครับเขาก็ก้นร่องเขาก่อนนะ นี่ก้นร่องเขาก่อน ก้นร่องเขาก็ เอาดินถมถมถมมันไปเฮ็ดยาวไปฮอดพุ่นนะครับ เฮ็ดยาวไปให้ไผ่เกาน้ำมูนี่นะครับเฮ็ด แม่เพิ่นว่าเฮ็ดเพิ่นสีดำหน้า เฮ็ดฮอดนี้ครับเริ่มต้นตัวนี้ ไปเนาะครับเนาะก็เฮ็ดแลนไปพุ่น แล่นไปสุดอ้อมพุ่นแล้วครับ น้องก็ยาวแน่อยู่ นะครับ ก็บ่มีอีหยังหลาย ก็ถือว่าใช้ได้เลี้ยงปลาก็ได้ ก็เรียนนำนะครับทั้งเรียนทั้งอันเฮ็ด บ่เป็นหยังดอกจากปวดปวดจะเฮ็ดบัดนี้ ก็เลย เอาเงินเจ้าของมีอยู่พันหนึ่งก็เลยให้แม่ แม่ก็เลยไปซื้อปลาแล้วกับเงินเราอะนะ ไปซื้อปลากับ ห่วยเจ้าของก็ได้เฮ็ดบาดนี้ เมื่อยเจ้าของหาเนื้อใส่ตัว นี่ครับน้ำก็มีอยู่ก็พุ่นละ เห็นทั่วเขียวว่าพุ่น ตัวขึ้นมาพุ่น อันนี้ก็ ผมทดลองปลูกที่แรก <laughs> น้ำก็บ่ได้มีหดมันที่แรกก็ได้ ครับ ก็ลองปลูกก็ได้กินหน่วยอยู่ได้ล่ะสุดแรกก็ได้ ก็ก็สิเริ่มเกิดขึ้นแน่แล้วล่ะแต่ว่าก็สินี่ล่ะก็สิเอาน้ำแล่นมาห้องนี่เนาะ แล่นมาห้องนี่ต่อมาจากนั้นเด้อ นี่แม่เพิ่นว่านข้าวโพด ซ้ำเพิ่นบ่ทันมีแนวปลูกครับอันนี้ก็เหี่ยวตายพอดี นี่ได้กินสุดนี่แต่บ่มีน้ำมาหดมันบาด ฝุ่นเกิดก็มีแน่อยู่ครับ อืม สิพาย่างเบิ่งเฮาก่อนก่อนสิขึ้นมาบ้าน แต่ข้าวดินก็ลมๆได้พ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เอ้ย บรรยากาศหาโมงครึ่งหาโมงแลงนะครับ บ่แม่นไอ้นาวินเด้อไอ้ดุดี Channel ตัวนี้ เป้าเป้า ครับผมนี่ จะเป็นบักถั่วแม่ปลูกไว้เด้อครับผม ก็จะเป็นสวนมันแก้วแน่นะ สวนมันแก้วมีสองสายพันธุ์นี่ก็เป็นพัวพุ่นน้ำแล้วตัวมา พุ่นสุดา ก็ถือว่าคักอยู่ครับ หอดแน่อยู่ดอก หน้าสีดำอยู่ <laughs> ไม่ได้อาบน้ำ ครับ ก็สิพามาเบิ่งสวนเล่นๆครับมื้อนี้ จักสี่ห้านาที พอได้อัพลง YouTube ครับหาแนวมุมบนเด้อนี่บักม่วงอันนี้เขาก็มี ม่วงโซก็นั่นก็ซื้อมาปลูกไว้ ฝั่งโซนข้างพุ่นก็สิเป็นกล้วยเด้อพุ่น หมองรถแดงๆพุ่น เป็นกล้วยอันนั้นก็สิเป็นข้าวโพดเด้อครับน้ำพุหน้า สิดำข้าวกำให้นี่สิลกข้าวกำมาดำกับยายแม่ ครับ อันนี้ก็นี่ ปลาบักอื้อ เออมาฟัก ปลาฟักทองครับก็เติมเป็นหน่วยแน่แล้วล่ะนะ พี่ ตัวนี้เพิ่งออกหน่วยพี่มีหน่วยใหญ่แน่พี่น้องเบิ่งอุ้ย ตอนซ้อนครับเมื่อกี้ พุ่นน่ะรวมกับขี้มันเกี่ยวพุ่นน่ะอุ้ยเห็นอยู่บ่ น่ะเบิ่งแหน่โอ้เขาว่าเป็นหน่วยบักโม่ <laughs> มันเป็นหน่วยบักโม่เว้ย พุ่นน่ะหน่วยใหญ่แน่มันก็สิหกแน่อยู่เพราะว่าเราปล่อยมันขึ้นเองมัน เห็นน่ะ ตัวนี้ก็ความใหญ่ตัวนี้ โอ้ย แก้ว พอดีอันนี้อยู่ ปลานี่ก็ได้การอยู่สิหัวเกี่ยวหัวอาหาร นี่ก็เห็นนะครับเห็นอันผู้เฒ่าเพิ่นพาเฮ็ดดอกเพิ่นเพิ่นเคยเฮ็ดก่อนก็เลยเฮ็ดเอามาเฮ็ดตามเพิ่น เฟืองเอาขี้งัวเอาอันนี้ใส่ครับ ก็สิเอาหัวอาหารมาเกี่ยนใหม่น่ะพี่น้อง น่ะ หัวอาหารก็เบิดแล้วล่ะสิออกเมื่อไปเอาหัวอาหารมาเกี่ยให้มัน ก็ บ่มีหยังหลายครับสวัสดีครับ